ต่อแต่นี้ไป ไปตั้งใจฟัง นัตถิสันติพรังสุขขัง สุขอื่นนอกจากหยุดจากนิ่งไม่มี สุขอื่นนอกจากหยุดจากนิ่งไม่มี หยุดอันนั้นเอง เป็นตัวสำคัญ เพราะเหตุนั้นต้องทำใจให้หยุด เมื่อใจของเราหยุดแล้ว เราก็ต้องหยุดในหยุดหยุดในหยุดไม่มีถอยหลังกลับ ไม่มีถอยหลังหยุดในหยุดหยุดในหยุดหยุดในหยุดอยู่นั่นเอง ใจหยุด ใจหยุดต้องถูกกลางนะ ถ้าไม่ถูกกลางใช้ไม่ได้ ต้องหยุดเข้าสิบเข้าศูนย์เข้าส่วนก็ต้องหยิบเข้าสิบต้องหยุดเข้าสิบเข้าศูนย์เข้าส่วนถูกสิบถูกศูนย์ถูกส่วน พอถูกพอถูกพอถูกสิบเท่านั้นไม่ช้าจะเข้าถึงศูนย์ พอถูกสิบเท่านั้นไม่ช้าจะเข้าถึงศูนย์ พอถูกสิบแล้วก็ <coughs> ก็จะเข้าถึงศูนย์ทีเดียว โบราณท่านได้พูดกันว่าเห็นสิบแล้วเห็นศูนย์ เป็นข้าวมูลสืบกันมา เที่ยงแท้แน่นักหนา ตั้งอนิจจาเป็นอาจิน จุติแล้วปฏิสนธิย่อมเวียนวนอยู่ทั้งสิ้น สังขาราไม่ยืนยิน <coughs> ราคีสิ้นเป็นตัวมา นี่เป็นตัวสำคัญนะ สัตว์โลกจะเกิดในในโลกได้ต้องอาศัยเข้าสิบศูนย์ก็ต้องอาศัยเข้าสิบ แล้วตกศูนย์จึงเกิดได้ถ้าเข้าสิบไม่ตกศูนย์แล้วก็เกิดไม่ได้ นี่โลกธรรมต้องอาศัยกันอย่างนี้ <coughs> ส่วนทางธรรมเล่าต้องเข้าสิบ เข้าสิบแล้วก็ตกศูนย์ ตกศูนย์คือใจหยุด ใจหยุดนั่นเรียกว่าเข้าสิบแล้ว เห็นเป็นดวงใสแต่ดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ ผุดขึ้นที่ใจหยุดนั่นแหละ นั่นตกศูนย์แล้ว เข้าสิบแล้วเห็นศูนย์แล้วนั่นแหละเรียกว่าเข้าสิบแล้วเห็นศูนย์ พอเห็นศูนย์ก็ใจหยุดอยู่กลางศูนย์นั่นเอง กลางดวงใสแต่ดวงจันทร์ดวงอาทิตย์นั่น ดวงนั่นแหละ เรียกว่าดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน หรืออีกในหนึ่งดวงนั่นแหละ เมื่อเข้ากลาง <coughs> ดวง ศูนย์นั่นได้แล้ว เรียกว่าปฐมมรรค <coughs> ในหนึ่งอีกในหนึ่งดวงนั่นแหละ เรียกว่า เอกายนมรรค แปลว่าหนทางเอก ไม่มีโทสองไม่มี แปลว่าหนทางหนึ่งสองไม่มี หนึ่งทีเดียว ดวงนั้นแหละเรียกว่าธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานเป็นทางไปของพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหมดในสากลโลก ในสากลธรรม พุทธเจ้าพระอรหันต์จะเข้าไปสู่นิพพานต้องไปทางนี้ทางเดียว ทางไม่ไม่ซ้ำกันเอ๊ะ ไม่มีทางแตกแยกจากกัน ไปแนวเดียวทางเดียวกันหมด แต่ว่าการไปนั้น บางท่านเร็วบางท่านช้า ไม่เหมือนกัน คำที่ว่าไม่เหมือนกันนี่แหละ ถึงจัดได้ชื่อว่า ไม่ซ้ำกัน คำว่าไม่ซ้ำกันน่ะก็เร็วกว่ากันช้ากว่ากัน แล้วแต่ นิสัยวาสนาของตัวที่สั่งสมอบรมไว้ แต่ว่าทางไปนั้นเป็นทางเดียวกันหมด เป็นเอกายนมรรคหนทางเส้นเดียว เมื่อจะไป ต้องหยุด นี่ก็แปลกทางโลกเขาไปแล้วก็ต้องเร็วเขาเรือบินรถยนต์ไปทีเดียวมันถึงจะเร็วถึงจะถึง ทางธรรมไม่ใช่เช่นนั้น เอาเมื่อจะไปแล้วต้องหยุด เอาหยุดแล้วจึงจะเร็วจึงจะถึง นั่นแปลกอย่างนี้ นะต้องเอาใจหยุดนั่นเองจึงจะเร็วจึงจะถึง ต้องเอาใจหยุดหยุดหยุดกลางดวงธรรมที่ทำให้เป็นกายมนุษย์ หยุดทีเดียว ยะมหังสัมมาสัมพุทธัง ภควันตังสรณังคโต อิมินาสการเรนะ ตังภควันตังอภิปูชยามิ ข้าพเจ้าบูชาบัดนี้ ซึ่งพระผู้มีพระภาค ผู้ตรัสรู้แล้วเองโดยชอบ ซึ่งข้าพเจ้าถึงว่าเป็นที่พึ่ง กำจัดทุกข์ได้จริง ด้วยสักการะนี้ ยะมหังสวากขาตัง ภควตาธัมมังสรณังคโต อิมินาสการเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามิ ข้าพเจ้าบูชาบัดนี้ ซึ่งพระธรรม อันพระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสดีแล้ว ซึ่งข้าพเจ้าถึงว่าเป็นที่พึ่ง กำจัดภัยได้จริง ด้วยสการะนี้ ยะมหังสุปฏิปันนัง สังฆังสรณังคโต อิมินาสการเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามิ ข้าพเจ้าบูชาบัดนี้ ซึ่งพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดี ซึ่งข้าพเจ้าถึงว่าเป็นที่พึ่ง กำจัดโรคได้จริง ด้วยสการะนี้ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ บูชาพระพุทธธรรมสงฆ์ไหว้พระพุทธธรรมสงฆ์เสร็จแล้วต่อจากนี้ไปตั้งใจให้แน่แน่ว ขอมาโทษขอโทษต่อพระพุทธธรรมสงฆ์ที่เราได้พลาดพลั้งลงไปแล้วได้กายวาจาใจตั้งแต่เด็กเล็กไม่รู้จักเดียงสามาจนกระทั่งถึงบัดนี้ ขอมาโทษขอโทษแล้วกายวาจาใจของเราจะได้เป็นของบริสุทธิ์สมควรเป็นภาชนะรับรองพระพุทธธรรมสงฆ์ในอดีตปัจจุบันอนาคตสืบต่อไปก่อนที่จะขอมาโทษขอโทษพระรัตนตรัยนอบน้อมพระรัตนตรัยด้วยปณามคาถาคือนะโมสามหน หนที่หนึ่งนอบน้อมพระพุทธธรรมพระสงฆ์ในอดีต นะโมหนที่สองนอบน้อมพระพุทธธรรมพระสงฆ์ในปัจจุบัน นะโมหนที่สามนอบน้อมพระพุทธธรรมพระสงฆ์ในอนาคตทั้งหมดในการต่างคนต่างว่านะโมดังๆพร้อมกันสามหนนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอุกาสะ อติโยโนพันเต อัจจขมา ยถาภาเล ยถามุลเห ยถาอกุสเล